พุทธมารดา
อยู่กับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์รังสรรค์รตินตโรนะครับแล้วก็นายก
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันบทแก่นจันทร์ที่มันหอม
เทศมนตรีตำบลกุดจิกท่านดรพระเจ้าพลบัญชาจารุรัตน์ครับ
เมืองเขามาเป็นพระเทศราชก็เรียกว่า
พระอาจารย์ครับเทศมหาชาติวันนี้
เป็นขี้ข้าพูดง่าย ก็เลยเอาไปขอกำนันเป็นว่า
เก้าโมงครึ่งนี้เริ่มเทศอะไรครับ
ช่วงเช้า
ดอกไม้ทอง
ขอเจริญพรนะโยมนะ
ให้กับน้องชื่อจิตรา
ช่วงเช้าวันนี้เราเทศ
ส่วนคนที่ให้ของดีที่สุดคือแก่นจันทร์
มหาชาติกันที่หนึ่งถึงกันที่ห้า โดยพระอาจารย์
ก็เลยเอาแก่นจันทร์มาขอบทแล้วบอกใครก็บอกพ่อพ่อพ่อหนูขอบทแก่นจันทร์
พร มารดานะเพราะท่านเทศแหล่ด้วยเพราะญาติโยมศรัทธาแล้วก็จะได้ฟังแหล่นะซึ่งวัดนี้ก็จะได้จัดปีละหนึ่งครั้งในช่วงเดือนมีนาคม
อยากเป็นแม่พุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์นั้นชื่อวิปัสสีครับ เพราะฉะนั้นความที่นางจะขอสิบประการคืออะไรครับเหมือนกับผู้หญิงขอเลย
นะซึ่งปกติช่วงเช้าเก้าโมงเช้าเราก็จะมีการ
ขอให้หนึ่งกู
รำบวงสรวงคุณย่าโมที่วัดสันติศรีรารามแห่งนี้หรือว่าวัดป่ากุจิก
นม ต้องเต่งตึงลูกกินขนาดไหนก็อย่าหย่อนยานผู้หญิงก็ชอบ
พอหลังจากนั้นเก้าโมงครึ่งนะเราก็จะมีเทศมหาชาตินะถึงประมาณสักสิบโมงครึ่งนะโยม
เห็นไหม ชื่อเดิมผู้หญิงก็ชอบครับเขาชื่อว่าผุสดี
นะขอเจริญพรก็ขอเชิญญาติโยมมาฟังแล้วก็วันนี้ในวันที่
เพราะว่าเป็นมเหสีอยู่ชั้นดาวดึงส์ชื่อผุสดี พอเกิดเป็นมนุษย์ก็ชื่อผุสดีขอใช้นามเดิม
สิบเก้ามีนาคมนะก็จะมีเทศ มหาชาติกันที่หกถึงกันที่สาม
นี่คือคำอธิษฐาน
ในช่วงเช้าเหมือนเดิมนะโยมนะถ้าคนไหน
แต่สำเร็จนั้นใช้เวลานานไหม
สนใจมาฟังก็เชิญมาได้ที่วัดสันติศรีรามที่
วิปัสสีสามหมื่นปีทีปังกรพุทธเจ้านี่สองหมื่นปีเล่นไปห้าหมื่น
ลานธรรมแห่งนี้ขอเจริญพร
ครับท่านนายก
นะครับ
ดรพัชรพลบัญชาจารุรัตน์ครับให้ท่านกล่าวตรงนี้นะครับในฐานะที่เป็นพ่อบ้านพ่อเมือง
อุทุมพรพุทธเจ้าเล่นเป็นหมื่นปีเล่นไปหกหมื่น ปัจจุบันนี้สองพันห้าร้อย
เทศบาลตำบลกุดจิกนะครับเป็นแกนหลักในการนำ
เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบหกปี
ญาติโยมทำบุญกุศลครั้งนี้ครับ
พุทธดีถึงจะประสบความสำเร็จคิดดูหกหมื่นปีครับ
ก็ ต้อง นำขอ เรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนนะครับ วัด
ขอสิ่งที่ยากที่สุดคือเป็นพุทธมารดา
สันติศิลามวัดป่ากุจิกแห่งนี้โดยการนำของท่าน
เห็นไหมแล้วเป็นถึงสองชาติครับ
อธิการรังสรรค์รัตตินทโลเนี่ย และก็ญาติโยมตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมกันจัดกิจกรรมประจำปีครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่พวกเราจะได้มาทำกิจกรรมสร้างความสามัคคี
เป็นแม่ของพระเวสสันดรคือชาติสุดท้าย แล้ว สีหมายานั้น เป็นชาติ ที่สองครับเรียกว่าเป็นพุทธมารดามีพระองค์เดียวครับคือเป็นแม่พุทธเจ้าถึงสองหนครับ
รู้ธรรมะแล้วก็ ทำให้จิตใจเราเนี่ยมีความสุข เดี๋ยวจะต้อง ผจญกับสิ่งเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในในโลกใบนี้นะครับผมเชื่อว่าธรรมะนี่ช่วยได้
นอกนั้นหนเดียวหมดเลยครับ เขาเรียกอธิษฐานเป็นพุทธมารดา
ก็ท่านมาสะสมบุญด้วยกันนะครับในวันนี้วันที่สิบแปด
จงสำเร็จนะครับเพราะว่าอะไรครับ
และพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับวันที่
นะ
สิบเก้า
พระอินทร์ว่าไงครับ
ซึ่งซึ่งใช้เวลาไม่นานแต่เวลาทุกท่านมีค่านะครับ
ถ้าน้องมีบุญเก่า เพราะฉะนั้นน้องจะขออะไรก็ได้เลยครับเพราะฉะนั้นโยมที่นั่งพระ
ก็เรียนเชิญเพื่อสาธารณชนทุกท่านนะครับ
ให้ท่านกล่าวขอบคุณนางรำจิตอาสาด้วยวันนี้เห็นรำพร้อมเพรียงกัน
เวทนั้นมีบุญนะครับ เออเวลาตายไปเขาไม่ถามนะครับว่ามีบ้านมีรถมีเงินมีเงินไหมเขาไม่ถามนะครับ
ต้องขอบคุณนางรำจิตอาสานะครับที่วันนี้มารำแบบไม่มีค่าตอบแทน รำด้วยใจครับท่านหลายท่านก็มา
โยมบาลก็ถามว่า แม่มหาจำเริญพ่อมหาจำเริญ
มาซ้อมหลายครั้งแล้วก็ชุดเนี่ยหลายท่านก็แต่งตัวเองแต่งหน้าเอง
ตอนพ่อเป็นมนุษย์น่ะรู้จักเทวทูตบอก
โดยโดยมีจิตศรัทธาในการต่อ
เขาถามแค่นี้นะ เขาบอกไม่มีเลยพระเจ้าค่ะเธอไม่เคยเห็นเด็กเกิดเหรอ
องค์ ของ คุณย่าโม องค์ประจำวัดสันติศรีรามแห่งนี้นะครับก็มารำบวงสรวงกันทุกปีนะครับหลายท่านก็
การเกิดแก่เจ็บตายเขาเรียกเทวทูตสี่ไง
บอกรำแล้วมีความสุขรำแล้วมีความสบายใจรำแล้วมีมงคลเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้รำท่านที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย
เห็นไหมส่งมาตลอดนี่นั่งหัวขาวๆนี่ครับเทวทูตเขาส่งมา เห็นไหม
ต้องย้อนกลับไปดูนะครับแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ย
เด็กเกิดมาไม่มีใครคนไหนหัวเราะกากกากออกมาจากท้องแม่นะเนี่ยครับ
มารำกับทาง นางรำจิตอาสาที่วัดสันติศรีรามได้และขอบคุณไปถึงโรงครัวนะครับโรงครัวจิตอาสาทุกท่านที่วันนี้มาออกโรงครัวทำให้พวกเราอิ่มหนำสำราญนะครับได้ทานของอร่อยๆที่แต่ละบ้านแต่ละคนเนี่ยแต่ละซุ้มแต่ละกลุ่มเนี่ยได้จัดสรรมาอย่างดีนะครับทำให้พวกเราได้ทั้งอิ่มใจอิ่มกายและอิ่มบุญและอิ่มท้องด้วยนะครับ
เทวทูตกับ เอ่อไม่ติดติดดับดับหรือยังไง นะ ฐานหมดไหม หรือมันไกลไป พุทธดีขอพรสิบประการนั้นสำเร็จ ก็คือ มีเน็ตมีดวงตาสวย
ครับขอบคุณนะครับและก็กราบ
หนังไม่เหี่ยวไม่ย่นเวลาท้องมีลูก
ท่านพระอธิการด้วยนะครับ
อันดับหนึ่งคือบุญสร้างโบสถ์เขาเรียกว่าอานิสงส์ ไม่ว่าแม่ไปทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อแผ่นหนึ่งแล้วมานั่งแทะกระเบื้องอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ อานิสงส์แปลว่าบุญต่อเนื่อง เห็นไหมครับเวลาที่มีงานศพที่เราไปก็จะเห็นเป็นอานิสงส์ พระก็จะไปเทศน์เทศงานศพนะบางที่ไม่อยากไปหรอกงานตายงานมหาชาติทะเลอะไรนะ ยิ่งตอนบ่ายไม่มีบวชโอ้ยโศกนะ ให้คนไปเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นบุญมีทั้งหมดห้าบุญที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำคือหนึ่งบุญใหญ่ที่สุดคือบุญสร้างโบสถ์กุฏิพระพุทธเจ้านะครับ สอง บวชครับ ได้บวชลูกบวชหลานบวชลูกชาวบ้านก็ยังดีครับ บวชนี่บุญใหญ่ครับข้อที่สาม นะครับบุญอะไรครับบุญกฐินนะที่ทอดทุกปี นะไม่ใช่ผักกฐินที่จิ้มพริกนะครับกฐินตัวนี้มันแปลว่า กอไก่ ถอถุงครับ ถ้ากฐินที่เรากินข้าวนี่มันเป็นถอฐานนะอย่าเขียนผิดเด้อ กฐินคำนี้แปลว่าเสียสละครับหรือว่าไม่เสียดาย ทอดมันแปลว่าไม่เอาปลาไปใส่กระทะทอดนะครับทอดมันแปลว่าทิ้ง เราไม่ต้องไปเสียดายเรื่องบุญทานเห็นไหมพวกโยมทำบุญก็บอกห้าบาทสิบบาททำไปเถอะโยมอย่าเสียดายนะ แต่ถ้าโยมเสียดายอย่าทำนะไม่ใช่ว่าเนี่ยศาลาหลังนี้ฉันเป็นเจ้าภาพแล้วเฮ้ย ไอ้เสาต้นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็นั่งแทะเสาอยู่ไม่ใช่นะครับ บุญมันเป็นผลที่ความสำเร็จ แล้วบุญห้าอย่างนั้นรวมอะไรครับหนึ่งบุญสร้างโบสถ์สองบุญบวชสามบุญกฐินสี่บุญสังคายนาครับที่เราเรียกว่ามาติกาไง เนี่ยกูจะเผาศพวันนี้แล้ววันนี้มีมาติกานะครับไปฟังไหมเนี่ยนิมนต์พระไปเทศน์ บุญเยอะ เขาเรียกสังคายนาครับ บุญที่ห้าบุญมหาชาตินี่ครับ ถ้าใครได้ฟังสิบสามกันเนี่ยรู้ไหมว่าเทศเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับหนึ่งกันเท่ากันหนึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆบางสองชั่วโมงสามชั่วโมงพระก็อธิบายไป ทางสุพรรณบุรีก็เลยเลยเถิดไปนิดนึงเวลาพระกินเหล้าเมาสนุกเลยครับก็เลยห้ามว่าต่อไปพระนั้นเทศยังไงต้องให้มีในบาลีครับเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยต้องตอบบาลีตลอดเพราะอะไรเพราะหลวงพี่ไม่รู้นะครับมันคืออะไร เอาบาลีไว้ก่อนนะครับพิงต้นโพไว้ก่อนกันโยมถามนะครับ นะโยมถามเอามาจากไหนจะได้บอกโยมได้เขาเรียกว่าพิงต้นโพครับ เราก็ปรับหน้ามากไปแล้วนะก็เรียกตักหน้าผากหรือว่าปกไก่ คราวนี้เราก็มาเข้าอะไรครับ ครับกันที่หนึ่งคือกันทศพร นะครับหลวงพี่ก็จะตั้งใจเล่ โยมก็ตั้งใจหลับไปแล้วกันครับจะได้ฟังไปเพลินๆไปพระก็เล่ไปเทไปโยมก็นั่งหลับไป ไม่ฟังพระ นะพอพระบอกเอวังก็มีด้วยประการแล้วชนี้สาธุว่ะกลับบ้านเหมือนเดิม ได้แต่นอนพักผ่อน พอได้ยินพระเทศหลับแล้วเหลือแต่เสาศาลานี่ก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่าโยมยังไงซะก็ ฟังพระสักนิดเด้อเป็นกำลังใจสู้กันหน่อย กล่าวเพิ่งผลสดี แกเป็นเทพที่ได้ อ่าโยม โยม ยังอยู่เหรอ เดี๋ยวสาธุนะมองพระกันแล้ว อันดับหนึ่งคือบุญสร้างโบสถ์เขาเรียกว่าอานิสงส์ ไม่ว่าแม่ไปทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อแผ่นหนึ่งแล้วมานั่งแทะกระเบื้องอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ อานิสงส์แปลว่าบุญต่อเนื่อง เห็นไหมครับเวลาที่มีงานศพที่เราไปก็จะเห็นเป็นอานิสงส์ พระก็จะไปเทศน์เทศงานศพนะบางทีไม่อยากไปหรอกงานตายงานมหาชาติทะเลแบบนี้ ยิ่งตอนบ่ายไม่มีบวชโอ้โชว์ นะให้คนไปเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นบุญมีทั้งหมดห้าบุญที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำคือหนึ่งบุญใหญ่ที่สุดคือบุญสร้างโบสถ์กุฏิพระพุทธเจ้านะครับ สอง บวชครับ ได้บวชลูกบวชหลานบวชลูกชาวบ้านก็ยังดีครับบวชนี่บุญใหญ่ครับข้อที่สาม นะครับบุญอะไรครับบุญกฐินนะทอดปี นะไม่ใช่ทำกฐินไปจิ้มพริกนะครับกฐินตัวนี้มันแปลว่า กอไก่ ถอถุงครับ ถ้ากฐินไปกินข้าวนี่มันเป็นถอฐานนะอย่าเขียนผิดเด้อ กฐินคำนี้แปลว่าเสียสละครับหรือว่าไม่เสียดาย ทอดมันแปลว่าไม่เอาปลาไปใส่กระทะทอดนะครับทอดมันแปลว่าทิ้ง เราไม่ต้องไปเสียดายเรื่องบุญทานเห็นไหมพวกโยมทำบุญบอกห้าบาทสิบบาททำไปโยมอย่าเสียดายนะ แต่ถ้าโยมเสียดายอย่าทำนะไม่ใช่ว่าเนี่ยศาลาหลังนี้ฉันเป็นเจ้าภาพแล้วเฮ้ย ไอ้เสาต้นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็นั่งแทะเสาอยู่ไม่ใช่นะครับ บุญมันเป็นผลที่ผล สังเวช แล้วบุญห้าอย่างนั้นรวมอะไรครับหนึ่งบุญสร้างโบสถ์สองบุญบวชสามบุญกฐินสี่บุญสังคายนาครับที่เราเรียกว่ามาติกาไง เนี่ยกูจะเผาศพวันนี้แล้ววันนี้มีมาติกานะครับไปฟังไหมแม่ นิมนต์พระไปเทศน์ บุญเยอะ เขาเรียกสังคายนาครับ บุญที่ห้าบุญมหาชาตินี่ครับ ถ้าใครได้ฟังสิบสามกันเนี่ยรู้ไหมว่าเทศเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับหนึ่งกันเท่ากันหนึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆบางสองชั่วโมงสามชั่วโมงพระท่านอธิบายไป ทางสุพรรณบุรีก็เลยเลยเถิดไปนิดนึงเวลาพระกินเหล้าเมาสนุกเลยครับก็เลยห้ามว่าต่อไปพระนั้นเทศยังไงต้องให้มีในบาลีครับเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยต้องตอบบาลีตลอดเพราะอะไรเพราะหลวงพี่ไม่รู้นะครับมันคืออะไร เอาบาลีไว้ก่อนนะครับพิงต้นโพไว้ก่อนกันโยมถามนะครับ นะโยมถามเอามาจากไหนจะได้บอกโยมได้เขาเรียกว่าพิงต้นโพครับ เราก็ปรับหน้ามาดไปแล้วนะก็เรียกปรับหน้าผากหรือว่าปกไก่ คราวนี้เราก็มาเข้าอะไรครับ ครับกันที่หนึ่งคือการทศพร นะครับหลวงพี่ก็จะตั้งใจเลย โยมก็ตั้งใจหลับไปแล้วกันครับจะได้ฟังก็เป็นเพลินไปพระก็เลยไปเทไปโยมก็นั่งหลับไป ไม่ฟังพระ นะพอพระบอกเอวังก็มีด้วยประการแล้วทีนี้สาธุว่ากลับบ้านเหมือนเดิม ได้แต่นอนพักผ่อน พอได้ยินพระเทศหลับแล้วเหลือแต่เสาศาลานี่ก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่าโยมยังไงซะก็ ฟังพระสักนิดเด้อเป็นกำลังใจสู้กันหน่อย กล่าวเพิ่งผลสดี แกเป็นเทพที่ได้ อันนี้การทศพรนะแม่ กล่าวถึงผลสดีครั้งเป็นเทพธิดามเหสีอินทรา วันหนึ่งพระอินทร์ต้องเห็น นิมิต ว่าเมียเป็นมารในคน แทน ก็จะเมียมองเมืองบ้านดินสิ้นบอง พระอินทร์บอกสิ้นบุญเครื่องประดับก็เหี่ยวหายดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งที่นั่งอ่อนก็กำแข็ง ตาดำก็กำปุ่นจึงเรียกคุณสดีขา มาหน่อยแม่คุณนะเอ่ยปากการุณแล้วพี่จะบอกเรื่องราวว่าน้องจากดาวว่าดึงไปเกิดในแดนดินละวัดหาน้องสิน ดูหน้าน้องเจ้าพี่